Good morning, my friend. Good morning, my friend. Good morning, good morning. Good morning, my friend. ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูณีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูณีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ห้องเรียนครูณีมีนิทานสนุกๆให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ นิทานเรื่องจุกจอมซน เด็กๆพร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
จุกจอมซน ตอน ลอยกระทงกันทำไม ณ บ้านหลังหนึ่งในชานเมือง เป็นบ้านของแม่จันและจุก รอบบ้านอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ เช้าวันหนึ่ง แม่จันตื่นแต่เช้ามานั่งทำกระทง
จุก จุกเอ้ย มาช่วยแม่ทำกระทงหน่อยลูก
โอ๊ย ไม่เอาอะแม่
น้อยแน่
ครับ จะไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
ดีมากจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะสอนทำกระทงนะ
ครับ ว้าว สวยจังอะแม่ เฮ้อ เสร็จสักที ง่วงนอนจังเลย
สวัสดีครับเด็กๆ พี่ธงธงเองครับ คืนนี้พี่จะพาน้องๆไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ตามมาเลย
ว้าผีผีผีนะโมนะโมนะโม
ฟังก่อนฟังก่อน พี่ธงธงนะ ไม่ใช่ผี ฟังก่อนสิ คืนนี้พี่ธงธงจะพาจุกไปดูการลอยกระทงทั้ง4ภาค ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ออกไปดูกันเลยภาคเหนือก่อน
เริ่มที่
การลอยโคม ภาษาถิ่นเรียกว่า ยี่เป็ง เป็นประเพณีพื้นบ้านในวันเพ็ญเดือน 12 ถือว่าเป็นการลอยทุกข์ลอยโศกให้หมดไป ต่อด้วยภาคอีสาน ประเพณีไหลเรือไฟ เป็นประเพณีของชาวอีสาน ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าเฮือไฟ จัดขึ้นเพื่อขอขมาลาโทษแม่น้ำที่ได้ทิ้งสิ่งปฏิกูล และเป็นการเอาไฟเผาความทุกข์ให้ลอยไปกับสายน้ำด้วยล่ะ เรามาถึงภาคกลางกันแล้ว ในกรุงเทพมหานครจะมีงานที่วัดภูเขาทอง จัดงานเป็นรูปแบบงานวัด 7-10 วันก่อนวันลอยกระทง ภายในงานมีการจัดแสดงแสงสีเสียงอย่างงดงามตระการตาเลย เอาล่ะ มาถึงที่สุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คือที่ภาคใต้ ที่ภาคใต้นะ จะมีการจัดงานยิ่งใหญ่โดยเฉพาะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เช่น งานลอยโคมไฟสีสันเมืองใต้ งานเนี้ยเป็นงานอลังการที่สุดของภาคใต้เลยล่ะ ไม่ว่าจะภาคไหนๆ ก็มีวัตถุประสงค์เดียวกัน นั่นก็คือเพื่อแสดงความสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่ทำให้เราได้อาศัยน้ำกิน น้ำใช้ ตลอดจนเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคา ที่เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงไปในแม่น้ำ อันเป็นสาเหตุที่ทำให้แหล่งน้ำไม่สะอาดและเน่าเสียนั่นเอง
โชคดีนะครับพี่ธงธง เสร็จยังอะคะคุณแม่อยากจะลอยกระทงใจจะขาดแล้วเนี่ย ตื่นเต้นจังเลย ได้ลอยกระทงสักที ดีใจจัง
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับนิทานเรื่องจุกจอมซนเป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะ วันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายนนี้ เป็นวันลอยกระทง อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ไปลอยกระทงกันนะคะเด็กๆ และส่งภาพมาให้ครูนีดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย